ได้ยินครับได้ยินชัดเจนชัดเจน ได้ยินไหมครับ
โค้ชพลได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับได้ยินครับอ่าแสดงว่าสัญญาณไม่มีนะ ผมได้ยินครับอาจารย์
<laughs>
ได้ยินได้ยิน
อาตมา อืม
ก่อนเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หรือหากว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องของผมก็ สามารถ ส่ง Super Thanks นะครับ ส่งกำลังใจมาหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อที่จะ สนับสนุนค่าเน็ตค่ากาแฟหรือค่าขนมก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เริ่มต้นที่หนึ่งบาทได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ ได้ยินครับได้ยินครับอ่าไปกันหมดแล้ว
เหรอ เออ แสดงว่า ตกใจที่ที่อาตมาเข้ามาแล้วตกใจหายกันหมดเลย
น่าจะหมดเวลาแล้วครับอาจารย์พอดีสองชั่วโมงแล้วครับก็เลยน่าจะ
เหรอ
ครับ
อ๋อสี่ทุ่มพอดี
ใช่ใช่ครับ
พอดีเพิ่งเปิดมาเห็นเพิ่งเปิดมาเห็น
อ๋อครับ
ก็เลยเออก็เลยอยากจะทดสอบสัญญาณหน่อยว่าอยู่บนป่าบนเขามีสัญญาณไหม
อ๋อครับครับ
อืม
ได้ยินชัดเจนอยู่นะครับอาจารย์
อืมก็โอเค เพราะว่าตอนตอนประมาณสักสองทุ่มเนี่ยคนจะใช้
ครับ
เอ่อโทรศัพท์กันเยอะใช่ไหมใช้ เน็ตกันเยอะก็เลยสัญญาณจะไม่ค่อยดี
อืม ใช่ครับคนก็ไลฟ์เยอะด้วยสองทุ่ม
อืม อืม
สองทุ่มสามทุ่มคนเยอะครับ
<laughs> จริงๆเอ่อ
เงียบสงบเลยนะ
เอ่ออยากจะสนทนากับ เอ่อ
อ๋อท่าน ลงแล้วครับเพราะว่าท่านอยู่นานนะครับท่านก็ง่วงด้วยครับอาจารย์
คุยกันประเด็นไหนแล้ววันเนี้ย
ก็คุยประเด็นวันสงกรานต์นี่แหละครับวันสงกรานต์จะถึงวันสงกรานต์นะครับอาจารย์ มีแผน
อืม
ไปไหนไหมครับวันสงกรานต์เนี่ย
ตอนนี้ได้มาเก็บตัวอยู่บนเขาสามเดือนน่ะ
อ๋อถึงเดือนไหนครับ
ก็นับไปสามเดือน
จากจากนี้ใช่ไหมครับก็เมษาพฤษภามิถุนา ครับ
ก็ประมาณนั้น
อืมครับครับ
อยากจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง อธิบายเอ่อความเป็น Buddhism Knowledge Center ไง
อ๋อ
<laughs> แต่แต่ยังยังคิดไม่ตกเลยว่าจะเริ่มตรงณจุดไหนนะฮะ
อืมครับ
เพียงแต่ได้หัวข้อ เพียงแต่ได้หัวข้อมาว่า เอ่อ ศาสตร์แห่งความสำเร็จ นะสร้างเงินสร้างสุข ตามตามวิถีพุทธนะที่เอ่อตามวิถีทางแห่งความเป็นพุทธะที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ประมาณนี้แหละ
อืม
ก็
ต่อเลยครับอาจารย์ไม่ต่อ
ก็ยังไม่ได้เริ่มเลย
อืม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ครับ
แล้วสงกรานต์สงกรานต์นี่โค้ชพลนี้ยังยังอยู่หรือว่าไปเที่ยวที่ไหน
ยังอยู่ครับอาจารย์เขาไม่ได้ไปไหนครับก็คือทรัพย์ไม่ค่อยมีครับตังค่าน้ำมันไม่ค่อยมีครับ ที่ก็อยากไปศรีสะเกษอยู่ศรีสะเกษก็
สงกรานต์นี้โค้ชพลไปเที่ยวไหนล่ะ
ก็เล่นแถวๆบ้านนี่แหละครับอาจารย์คงจะเล่นอยู่ ข้างข้างทางนี่แหละครับข้างทางแถวบ้านนะครับ เล่นน้ำ
น่าจะรวยนั้นน่าจะรวยน่าจะน่าจะถึงวันรวยแล้ว
<laughs> ทำยังไงครับอาจารย์ถึงจะรวยครับ ถูกลอตเตอรี่
จริงๆก็ก็นั่นแหละก็เอ่อลอตเตอรี่เขาก็มีสูตรเด็ดๆให้รวยกันไม่ใช่เหรอ
ซื้อไม่ค่อยจะถูกเลยครับ
เห็นนะ ก็ตามต้องตามคนถูกเลยอย่าไปตามคนผิดนะตามคนถูก
ครับต้องต้องต้อง
เห็นเห็นอาจารย์น็อตตี้อ่ะน็อต เออช่องอาจารย์น็อตตี้นะก็เห็นถูกอยู่บ่อยๆนะ
อืมครับ
ใช่ไหม
ไม่ได้ถูกนานนะครับผมก็
จริงๆมันก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะ อืม
เดี๋ยวถ้าถูกลอตเตอรี่ก็จะไปวัด
อาตมา อาตมาใช้คำว่า อืมอาตมาใช้ว่า อาตมาใช้คำว่ามันศาสตร์เป็นศาสตร์หนึ่งของความสำเร็จเหมือนกัน
อืม
อย่างอย่างคนโบราณนะเขาบอกว่า
ใช่ใช่ครับ
เอ่อศิลปะการเต้นรำเต้นกินรำกินเนี่ยไม่มีทางรวยไม่มีทางเจริญ
อืม
สวนทางไหมสวนสวนทางกับวาทกรรมนี้ไหม
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย คนที่เต้นกินรำกินก็เห็นร่ำรวยเป็นดารงดาราเป็นชนชั้นนำเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีใช่ป่ะ
อืม
อย่างลิซ่าเป็นต้นใช่ไหม
ครับ เปลี่ยนไปแล้วครับทุกวันนี้ คนรวยต้องรู้จักโอ้โห
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับได้ยิน ได้ยินครับอาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนชัดเจน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ